แล้วแล้วคุณสิงห์แบบปล่อยวางยังไงกับการที่ไปพื้นที่ขัดแย้งเหล่านั้น ซึ่งต้องมีคนบาดเจ็บล้มตาย ต้องมีคนลำบาก ต้องมีครอบครัวสูญเสียอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไง
คือมันมีเป็น step นะครับ step แรกอย่างที่คุณบิ๊กบอกว่าโหเห็นแล้วมันปวดใจเลยผ่านแน่นอนผ่านมาแล้ว
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ได้ยินเรื่องราวบางเรื่องแบบ เชี่ยเด็กนั่งวาดรูปให้ดูแล้วแบบในรูปเป็นรถถังแล้วก็มีคนตายแล้วก็ถามว่านี่ใครว่าอ๋อพ่อแม่ฉันเองเงี้ย
ค่ะ โอ้โฮ
คือได้ยินอย่างเงี้ย ใจมันหล่นไปที่ตาตุ่มเลย
อืม ใช่อือฮึ
ผ่าน step นั้นมาแล้วที่แบบ แล้วก็ step สองก็คือการรู้สึกว่าตัวเองแบบทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยก็ผ่านมาแล้วเหมือนกันรู้สึกว่า
อืม อือฮึ
โหกูจะช่วยเขายังไงแบบ
ค่ะ
แล้วก็ นำไปสู่ความพยายามในการช่วยด้วยการเล่าเรื่อง เล่าเรื่องของพวกเขาให้เขากระบอกเสียง แล้วก็ไปสู่ step step ต่อไปคือแบบแล้วไงต่อเออเขาได้เล่าแล้วยังไงชีวิตเขาก็เลวร้ายเหมือนเดิม
อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะ
step ต่อไปคือเริ่มชิน
อะฮะ
เริ่มชินปุ๊บไปถึงความรู้สึกน้อยลง
อืม
แบบ ชินชากับมันหรือแบบ เฉยๆกับมัน แล้วก็นำไปสู่ step ต่อไปคือความรู้สึกผิดว่าทำไมกูถึงชินชากับมัน
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
มันก็เป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆอย่างที่บอกผมทำมาสิบห้าปีนะมันก็มีผมจะเล่าทั้งหมดเลยก็อาจจะยาวไปแต่
ใช่
มาปัจจุบันเนี่ยผมเริ่มมองเห็นว่าบางทีการรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกโลกหรือแบกความทุกข์ของคนอื่นเอาไว้มันก็เป็นอีโก้ในมุมกลับเหมือนกันว่าแบบเรามองตัวเองว่ายิ่งใหญ่เหลือเกินแล้วเราต้องไปทำเป็น mission อะไรบางอย่างเพื่อช่วยมนุษยชาติที่เหลืออะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งพอเรายิ่งมองตัวเองกระจอกและเล็กขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้ความหนักอึ้งตรงนั้นมันก็หายไปเยอะๆแล้วเราก็ค้นพบว่าการถือกล้องเฉยๆ
อืม
เพื่อถ่ายเฉยๆ ก็ไม่เป็นไรนี่นะแล้วถ้างานเรามีประโยชน์ก็ดี ถ้างานเราไม่มีประโยชน์ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเองก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายขนาดนั้น
อือฮึ
ก็เลยเป็นจุดที่รู้สึกว่าปัจจุบันนะ เอาใจตัวเองวางไว้ตรงนั้นมันก็สามารถทำงานต่อได้โดยที่เราก็ทำอย่างจริงใจกับมันแต่ขณะเดียวกันก็
ค่ะ
ไม่ต้องอมทุกข์เอาทุกอย่างมาแบกในใจมากเกินไป
ค่ะ